เรายังมีความหวังนะครับ ก็เราจะดำเนินการตามหลักตามเกณฑ์ตามหลักฐานต่างๆที่มอบหมายให้ทั้งหมดนะครับ ก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านรองผู้ว่านะครับอรุณท่านพูดอะไรหน่อยครับเชิญฮะ
ครับผมก็
ขอเสียงใกล้เสียงกล้องเข้ามาใกล้ๆเสียงครับ มาใกล้ๆเลย
ครับก็ จริงๆสน.เราเองก็ การที่เราจะไปตรวจสอบ อะไรเนี่ยถ้าได้มีเบาะแส การมีเบาะแสก็จะเป็นสิ่งส่วนที่ดีในการตรวจสอบของเรา สำหรับเรื่องที่รับไว้วันนี้ เดี๋ยวผมจะมอบหมายให้เจ้าที่ว่าส่วนไหนที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของสน.ที่จะดำเนินการได้ก็จะสั่งการให้ เจ้าที่ดำเนินการแต่ว่าระยะเวลาการตรวจสอบต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าการตรวจสอบเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการมีเวลาสักนิดหนึ่งอาจจะไม่ได้ อย่างใจของท่าน แต่อย่างไรก็ดีนะ ก็จากที่เราพูดคุยกันครับจะทำตาม ระยะเวลาที่สมควรแล้วก็จะเร่งดำเนินการครับ
ครับขอบคุณนะพี่คุณเดชมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับ เราก็หวังว่า วันนี้นะฮะจะเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับจะมีการ สะสางนะฮะเหมือน5 สนะฮะ เพราะเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากผมเข้าใจฮะมีแรงกระทบเยอะ ท่านผู้ว่าก็ต้องรองท่านผู้ว่าก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ แต่ ท้ายสุดเราก็หวังว่า เรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขให้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับเรื่องเงินของแผ่นดินจะได้ถูกใช้อย่าง ถูกต้องนะครับไม่มีการเบียดบัง ใช้เฉพาะกลุ่มเฉพาะพวกนะครับขอบคุณมากครับท่านรองผู้ว่า
ครับ ครับขออีกท่านหนึ่งครับซ้อดามีอะไรหน่อยฮะ
ค่ะ ก็ขอ เรียนทุกท่านว่าจิตสำนึกของการรับผิดชอบที่ได้เป็นผู้รักษาเงินตราของแผ่นดินนี้ก็ขอให้ท่านได้ทำการงานความรับผิดชอบนี้อย่างเต็มที่นะครับแล้วเราจะติดตามดูว่าท่านการทำงานจะไปถึงไหนแล้วนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับขอขอบคุณค่ะ
ครับขออีกท่านสุดท้ายครับพี่ใหญ่เราครับพี่โอภาสครับเชิญฮะ
ครับสวัสดีครับวันนี้พอดีที่พาพวกเรามาสตงเนี่ยแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จ ไปอีกหลายก้าวฮะแล้วก็ได้รับรองจากปากผู้ใหญ่ว่าจะช่วยประสานงานและทำให้ดีที่สุดเพราะท่านก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนเรา นะเมื่อเรามาเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยท่านก็มีความรู้สึกว่ากระตุ้นให้ท่านรักมากขึ้นนะ
จะออกนะเอางั้นตบมือฮะตบมือให้
ครับขอบคุณนะครับครับ ขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่านะครับท่านอรุณนะครับสังทองนะครับที่เป็นความหวังนะครับของคนไทยทั้งประเทศนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ที่มาให้ข้อมูลครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วยกันฮะช่วยกันฮะ
ช่วยกันนะขอบคุณมากครับ
การเมืองเป็นของพวกเราฮะ
ครับครับมีอะไรก็มีเบอร์